นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนัมสสามิโตปรังสกะจังธัมโม โสตโพ ติ
เรากล่าวบูชานอบน้อม พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นอบน้อมพระธรรม ว่าอริยมรรค มีองค์8ประการหรือว่าเป็นมรรค ที่ประเสริฐ8ประการเราก็มีความเคารพ ในทางปฏิบัติ ที่จะให้ใจของเรานั้นขึ้นไปสู่ในโลกอุดร หรือว่าเหนือโลก เพราะธรรมดาว่าจิตเนี่ย นะ จิตของคนเราเมื่อรับรู้อารมณ์มาแล้ว เกิดความยึดมั่นถือมั่น นะจิตของเรามันก็ จะหลงโลกไปได้ เมื่อหลงโลกไปได้ก็อยู่ในใต้โลก นะ ถ้าสมมติว่าในใต้ผิวโลกลงไปโลกมนุษย์นี้ มันก็ยังมีความร้อนอยู่ ยังมีความร้อนอยู่ ถ้าเราไปอยู่ในโลก อยู่ใต้โลกแล้วใจก็จะร้อน นะไปกับอารมณ์ ที่เข้ามาแล้วก็มีความยึดถือ แต่ถ้าเรามาปฏิบัติตามในอริยมรรคมีองค์8คือทางที่ประเสริฐ เป็นทางที่ให้จิตของเรา อยู่เหนือโลก เราว่าโลกอุดรพิสดาร นะคำว่าโลกอุดรก็ นะอยู่เหนือโลก ที่มีความละเอียด นะสุขุมมาก นี่บางครั้งเราเดินทางอยู่ในโลก เราก็ยังหลงหนทางได้เลย ไม่ต้องไกล มีเนื้อที่สักประมาณ100 ไร่ ถ้าเราไม่เคยเดินทางมาในเนื้อที่100 ไร่เนี่ยก็จะหลงได้ นะ หลงในหนทาง100 ไร่นี้ได้ ไปทางหนึ่งกลับทางหนึ่ง คิดว่าจะไปทางนี้ไปทางโน้นก็ไปไม่ถูกละ เพราะว่าอะไรเพราะใน ที่100 ไร่นี้ก็เต็มไปด้วย นะต้นไม้ ต้นไร่ต่างๆผลหมากรากไม้ เราไม่เคยชินหรือเราเคยเดินทางไปบ้างแต่ไม่ชำนาญก็หลงได้ เมื่อเรามาเกิดในโลกนี้ในมนุษย์โลกนี้ นะ ถ้าเราไม่รู้จักหนทาง ที่จะ พ้นทุกข์แล้วเนี่ยเราจะหลงไปในโลกนี้ได้เมื่อเราเกิดขึ้นมา เราก็จะทำไปตามอารมณ์ทำกรรมไปตามอารมณ์ สร้างกรรม บางครั้งก็ทำบาปบางครั้งก็ทำบุญ สลับซับซ้อนไป แต่เราไม่มีศรัทธา จริงๆจังๆในการปฏิบัติ องค์สมเด็จพระศาสดาท่านทราบทางอย่างแจ้งชัด จึงมาสอนบอก เมื่อพวกเรามีความเชื่อหรือผู้หนึ่งผู้ใดมีความเชื่อปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ก็สามารถเห็นธรรมได้ พ้นทุกข์ได้จิตอยู่เหนือโลกได้ เมื่อจิตอยู่เหนือโลกแล้ว กลับมาเกิดในโลกนี้อีก ไม่เกิน7 ชาติ มาเกิดอีกก็อาจจะหลงมาได้อีก แต่หลงไม่นานก็จะกลับมารู้ กลับมาเข้าทางในอริยมรรคมีองค์8แล้วก็ปฏิบัติ ไม่มีชาติที่8ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วถ้าเป็นพระสกทาคามีก็กลับมาในโลกนี้เพียงชาติเดียว เมื่อมาเกิดแล้วก็ยังหลงโลกบ้าง แต่ต่อมาเมื่อเห็นทุกข์ ก็จะกลับเข้ามาสู่ในทางอริยมรรคมีองค์8ก็จะปฏิบัติก็จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เนี่ยพระโสดาบันเนี่ยอย่างที่บารมีอย่างอ่อนต้องมาเกิดอีก7 ชาติ บารมีอย่างกลาง เรียกว่าโกลังโกละ บารมีอย่างอ่อนเรียกว่าสัตตขัตตุงมาเกิด7 ชาติในมนุษย์โลกเนี่ย โกลังโกละมาเกิด3 ชาติ เอกพีชี ผู้ที่มีพืชอีกเพียงชาติเดียว นี่บารมีอย่างเข้มข้น คือตายจากมนุษย์ไปเป็นเทวดาจากเทวดาลงมามนุษย์ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ส่วนพระสกทาคามีนั้น จากมนุษย์นี้ไปเป็นเทวดา ปฏิบัติที่เทวดาก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มี กลับมายังโลกมนุษย์นี้ก็เพียงชาติเดียว ก็จะรู้แจ้งในอริยสัจก็จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็จะไม่หลงในทางละ แต่ถ้าว่าจิตของคนเราถ้ายังไม่ถึงพระโสดาบันแล้ว โอกาสที่ยังจะหลง ในอารมณ์นี้มีอยู่มาก เพราะเมื่อมาเกิดใหม่ นะ เมื่ออานิสงส์แห่งบุญกุศลส่งผลขึ้นมา จะมีอะไรพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว อาจจะหลงไปในบุญนั้นได้อีก ไม่เห็นอริยสัจ ถ้าพาทาเสถีก็จะลงไม่เกิดในอบายภูมิได้อีก นะ อย่างนี้เป็นต้นเพราะอะไร เพราะว่าจิต ยังไม่มีความรู้ ที่แน่นอน ปัญญายังไม่เกิด งั้นพวกเราต้องพยายามในชาตินี้ ปฏิบัติ ภาวนา สร้างความดีกันให้มาก ในการทำบุญให้ทานนี้ต้องทำเป็นปกติ เรามีศีลห้าเป็นปกติอันนี้ กำลังบารมีถึงพระโสดาบันละ เหลือการภาวนาให้เป็นสมาธิ ให้ตั้งมั่นให้ได้ สมาธิความตั้งใจมั่นเราต้องพยายามฝึกฝนอบรมละ ทุกวัน ในระหว่างวันยืนเดินนั่งนอน ต้องมีสติ ดูใจของเรา การปฏิบัติไม่ได้ยากอะไร ให้เราตามดูใจของเรามีความรู้สึกอย่างไร ยินดีหรือยินร้ายชอบไหมรักไหมชังไหม เราก็แก้ไขจิตของเรา ไม่ใช่ว่าเราเกิดขึ้นมา จิตเราจะหมดความโลภความโกรธความหลงเมื่อไหร่ล่ะ ถ้าหมดความโลภความโกรธความหลงก็เป็นพระอรหันต์ เกิดขึ้นมาก็มีความโลภมีความโกรธความหลงนี่แหละ อยู่เต็มจิตใจ เราก็ต้องมาฝึก ลดทิฏฐิลดมานะ ลดตัวลดตนลง มีความเคารพคารวะ ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็มาฝึกใจของเรา เมื่อเรามาฝึกใจของเราทรมานกิเลสในขั้นหยาบๆอันเป็นตัวตนที่มันยังหยาบอยู่นี่ เราต้องมาฝึก ให้เป็นผู้เสียสละความเห็นแก่ตัว ให้เป็นผู้มีทานมีศีลก่อน ปกติคนเราเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นผู้ชนะมาแล้ว มันเกิดมาเป็นผู้ชนะถึงเกิดขึ้นมาในโลกได้ นะ จริงๆไม่เคยจะยอมใครเท่าไหร่หรอก ในจิตใจของทุกๆคนนี่นะมีอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิ ไม่ยอมก็ฝึกให้มีการยอม อ่อนน้อมถ่อมตัวเราเองลงมานะฝึกอย่างนี้ ยอมในเหตุในผลในธรรมะ ยอมเคารพคารวะผู้ที่เกิดก่อน อย่างนี้เป็นต้นเมื่อเรามาฝึกฝนอบรมอย่างนี้แล้วจิตเราก็จะสบายขึ้น นะเราอาจจะเห็นความทุกข์ที่มันดิ้นรนในจิตใจ ที่ใจเราประกอบด้วยอวิชชามานะทิฏฐิทั้งหลายมันจะดิ้นรนก็ อดทนไว้ ฝึกพิจารณาเรียกว่าทรมานกิเลส ที่เรียกว่าขันติ ขันติ ปรมังตโปติติขา ขันติความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เมื่อเราอดกลั้นนะความโกรธ มันก็จะเห็นว่ากิเลสมันถูกเผา นะ เกิดความโลภแล้วก็อดทนไว้เกิดความหลงก็อดทนไว้ มันจะเห็นกิเลสมันดิ้นรนอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ฝึกอบรมอย่างนี้นะว่าการภาวนา ไม่ได้ยากอะไร นะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดหรอกถ้าเรารู้ขึ้นมาเมื่อไหร่ นะ ก็จะเป็นพระอริยบุคคลได้เพราะอะไร เพราะว่าธรรมะ นะเกิดขึ้นอยู่แล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป ธรรมะนี่แสดงอยู่แล้ว ร่างกายเราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ว่าที่เรายังไม่เห็น ที่ว่าปัญญายังไม่เกิดก็เพราะว่าสมาธิยังไม่ตั้งมั่น เราจะต้องมาฝึกสมาธิของเราให้ตั้งมั่นให้ได้ การให้ทานก็ดี สมาทานศีลก็ดี ก็เพื่อให้จิตของเราสงบแล้วมีปัญญาทั้งนั้นนะเป็นการละความเห็นแก่ตัว นะเมื่อเรามาทำบุญแล้วก็มาเจริญสมาธิภาวนานี่ให้สงบนิ่ง หรือพิจารณาให้มันสงบให้ได้ ถ้าสงบนิ่งได้ก็อยู่ในมรรค เมื่อจิตเราอยู่ในมรรคก็มีปัญญาก็รู้หนทางที่จะออกจากทุกข์ นะ ถ้าจิตไม่สงบไม่นิ่ง จิตก็จะหลงไปในอารมณ์ เหมือนเราหลงทาง อยู่ในไร่ในสวนในโลกนี้แหละ หาทางออกไม่ได้ นะ ถ้าเรายิ่งมีแต่กิเลสแล้วมันก็ยิ่งจะหลงไปยิ่งจมลงไป ยิ่งไม่พบหนทางที่จะสงบ เพราะฉะนั้นต้องมาฝึกฝนอบรม ภาวนาทุกๆวัน เรามาวัดนี่ก็มาแล้วก็มาฝึกหัดรวมกัน มานั่งสมาธิมาฟังธรรมรู้จักอุบายวิธีภาวนา กลับไปบ้านก็ตั้งสติ อยู่เสมออยู่ที่ทำงานก็ตั้งสติอยู่เสมอ พร้อมที่จะละความยึดมั่นถือมั่นละตัวเราของเรา แล้วก็ยอมรับนับถือกฎของธรรมชาติ ของกฎของธรรมดา พอเราเกิดขึ้นมาก็มีความแก่ความเจ็บความตาย วัตถุสิ่งของมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราต้องยอมรับนับถือ กฎของธรรมชาตินี่ เราไม่ฝืน หลวงพ่อชาเทศไว้น่าฟังมาก นะว่าเรามาสมัครเกิด ก็คือเรามาสมัครตายแล้ว ใช่ไหมอ้าว แต่ว่าทุกคน เราชอบที่จะมาเกิด แต่ว่าไม่ชอบจะตาย ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงว่างั้นนะ อันนี้มันจะมีไหมสมมติว่าเราเกิดขึ้นมาแล้วเป็นเด็ก มันยังเล็กๆเราก็ไม่ชอบเพราะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอนอยู่ในเบาะ คานต้มเตี้ยมเดินต่อแตะอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เห็นไหมพอเด็ก มันมีกำลังขึ้นมานะวิ่งแล้ว เพราะอะไร มันคานมานานเดินไม่ได้มานาน ขาไม่แข็งพอขาแข็งแรงตอนนั้นนะวิ่งแล้วก็เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเลย พัฒนาให้โตขึ้นโตขึ้น แต่มาโตเต็มที่แล้ว มันก็จะเสื่อมไป แต่เราก็จะปรารถนาว่า ให้คนเราเกิดขึ้นมาแล้วเราเกิดขึ้นมาก็จะปรารถนาให้โต มาโตเต็มที่แล้วไม่ปรารถนาจะให้มันเสื่อมให้โตอยู่อย่างนั้น สมมติอายุ17 18อย่างนี้นะอยู่ขนาดนี้ ในโลกมนุษย์นี้ไม่มี เพราะว่าโลกสังขาร เกิดจากปัจจัยปรุงแต่ง สิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง สิ่งนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้อนัตตา ไม่ใช่ตัวตน รูปนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็คืออาศัยปัจจัยปรุงแต่ง มีธาตุดินน้ำไฟลมปรุงแต่งกันขึ้นมา ไม่เที่ยง เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน สัญญาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นนามขันธ์ เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งก็ไม่เที่ยงอีกไม่ใช่ตัวตน แต่เมื่อเราได้รูปสังขารนามสังขารเราก็ยึดถือเอาเป็นตัวเรา และต้องการให้อยู่ตลอดไป เมื่อสังขารนี้เขาไม่เป็นไปตามใจของเราเราก็ทุกข์ นี่คือเราไม่ได้ยอมรับความเป็นธรรมดา เราสมัครมาเกิดแต่เราไม่สมัครตายว่างั้นนะ มันก็เป็นไปไม่ได้ เราต้องสมัครตายด้วยถ้าเราสมัครมาเกิดก็ต้องสมัครมาตาย เป็นธรรมชาติ แต่ก่อนจะตาย ให้เรามันตายก่อนตาย คือให้ใจของเรามันรู้ซะก่อนว่าร่างกายนี้มันต้องตาย วัตถุมันจะต้องแตก แก้วใบหนึ่งต้องพิจารณาให้มันแตกก่อนแตก วัตถุสิ่งของทั้งหลายในโลกมันแตกก่อนแตกทั้งนั้น ถ้าเรารู้ตรงนี้พิจารณาตรงนี้แล้วเราเห็นธรรมะ ซึ่งธรรมชาติก็เปิดเผยอยู่แล้วธรรมะเปิดเผยอยู่ เพียงแต่รอที่เราจะมีปัญญา เราก็ต้องมาเจริญสมาธิ ของเราเพราะฉะนั้นไม่ยาก การปฏิบัติไม่ยากพยายามปล่อยวางไว้ อะไรเกิดขึ้นมาก็ปล่อยวางปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็พยายามสร้างความดีละความชั่ว เจริญภาวนาอันนี้เราจะต้องถึงธรรมะเห็นธรรมะนะ ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะค่อยพยายามให้และขอให้เจริญในธรรม นะ ทุกการนะทุกท่านเทอญ